ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการไปตรวจอาวุธปืนอาก้านะคะที่ยึดได้จากบ้านพักของน้องชายศักดิ์ ปากรอเมื่อวานนี้นะคะก็พบว่าเคยใช้ก่อเหตุในการยิงถล่มอดีตรองนายกอบตนาสีทองที่รัตภูมิสงขลาเมื่อปี ห้าห้า ด้วยหลังจากที่ชุดปฏิบัติการตีลังกาชื่อนี้จริงๆนะคุณผู้ชมนะเป็นชุดปฏิบัติการของตำรวจกองปราบกองกำกับการหกนะคะเขาไปร่วมกับทางตำรวจน้ำสงขลาเข้าไปตรวจค้นบ้านของอดีตนายกอบตปากรอคือนายพิมลทองกุลแล้วก็บ้านของนายเพิ่มสินทองกุลในพื้นที่ตำบลปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะคะโดยทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่ชายแล้วก็น้องชายของศักดิ์ ปากรอหรือว่านายเรืองศักดิ์ทองกุลอดีตผู้ต้องหาฆ่ายกครัวห้าศพตระกูลบุญทวีเมื่อปี สี่สิบ แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อปี ห้าแปด หลังจากที่พ้นโทษออกมา การตรวจค้นครั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้ยึดอาวุธปืนยาว เอ เค สี่สิบเจ็ด ใช้กับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มม ไม่มีทะเบียนจำนวนหนึ่งกระบอกแมกกาซีนจำนวนสองซองเครื่องกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มม จำนวนห้าสิบเก้า นัด ที่บ้านพักของนายเพิ่มสินก็เลยถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่ได้ออกใบอนุญาตให้ไว้ในครอบครองนะคะรวมถึงเครื่องกระสุนด้วย หลังจากที่ถูกตำรวจจับกุมค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่มสินเนี่ยนะคะไป ทำบันทึกการจับกุมนะคะบันทึกการจับกุม ให้กับทางพนักงานสอบสวนดำเนินคดีและล่าสุดนะคุณผู้ชมนะ มีข่าวว่าได้รับการประกันตัวออกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ มีรายงานค่ะว่าหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเนี่ยไปตรวจอาวุธปืนยาว เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่ยึดได้จากบ้านของนายเพิ่มสินปรากฏว่าเป็นปืนที่ไปตรงกับปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุยิงถล่มนายพงศกรหวานแก้วหรือว่ารองนิดรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาสีทองอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ที่ถูกยิงเสียชีวิตคารถจี๊ปเชโรกีเมื่อกลางดึกของวันที่หนึ่งสิงหาคมปีห้าห้า
ครับ
ก็คือผ่านมาสิบกว่าปีนะคุณผู้ชมนะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดใกล้ๆกับทางเข้าอบตท่าชะมวงด้วยเพิ่มสินให้การเบื้องต้นว่าปืนเนี่ยเป็นของศักดิ์ ปากรอไม่ใช่ของเขาค่ะและถ้าหากย้อนหลังไปศักดิ์ ปากรอเนี่ยถูกจำคุกในคดีฆ่ายกครัวห้าศพตระกูลบุญทวีเมื่อปี สี่สิบ ติดคุกสิบสามปีพ้นโทษออกมาในช่วงปี ห้าสาม แล้วก็มาถูกยิงเสียชีวิตเมื่อปี ห้าแปด นะคุณผู้ชมส่วนคดียิงนายพงศกรรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาสีทองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าห้า ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ศักดิ์ ปากรอพ้นโทษออกมาแล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าศักดิ์ ปากรอตั้งข้อสังเกตนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมและเป็นเจ้าของปืนตัวจริงหรือเปล่านะนี่เป็นคำถามนะคะ
ครับ
ศักดิ์ ปากรอหรือว่านายเรืองศักดิ์ทองกุลผู้ต้องหาคดีดังเมื่อปี สี่สิบ ด้วยการฆ่าโหดยกครัวแขวนคอห้าศพครอบครัวบุญทวีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะปล้นเงินหนึ่งล้านบาทแต่พอพ้นโทษออกมาศักดิ์ ปากรอเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ค่ะเป็นเนติราชนพวงศ์ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีห้าแปดในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ศักดิ์ ปากรอมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านปากรอตำบลปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนะก่อนที่จะก่อเหตุฆาตกรรมครอบครัวบุญทวีเนี่ยได้ก่อคดีปล้นแล้วก็ชิงทรัพย์หลายครั้งซึ่งทุกครั้งที่ก่อเหตุก็จะจับเหยื่อมัดมือมัดเท้าแล้วก็มีประวัติกระทำความผิดตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี การฆาตกรรมครอบครัวบุญทวีเป็นคดีปล้นฆ่าและแขวนคอกับราวบันไดโด่งดังมากนะคะ
ครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองห้าสี่ศูนย์ ศักดิ์ ปากรอถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ว่าศาลฎีกาได้ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็พ้นโทษจากเรือนจำในปี ห้าสาม ก่อนที่จะถูกลอบยิงที่ถนนร่วมชัยอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี ห้าแปด ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านคนร้ายสองคนค่ะคุณผู้ชมคะก็ขับรถเก๋งสีขาวมาจอดที่หน้าบ้านแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ศักดิ์ ปากรอสองนัด ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาแต่ว่าเขาเสียชีวิตระหว่างการนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจก็คาดการณ์นะคะว่าเหตุจูงใจในการฆาตกรรมเนี่ยน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือการเข้าไปขัดผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายของกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่อำเภอสะเดาจนตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ค่ะ